สวัสดีเดกอ,อทุกคนกสวัสดีครับมวันนี้มาพาม,มาเบิง่งวิธีการทำงานในประเทศเกาหลีอันนี้คือเป็นเครื่องจักรที่เกเจ้าผดิตในย่างคูในที่ปลูกพักอันนี้นี่ละวิธีคือทำงานของเราคือบอกเลยว่ามันสบาย ทอกมาเปน็นทุนไม่มันยาวเลยอันนี้นนคือวิธีการทำง,งานของเจ้าขาเบื้องด้านนี่มันติดตั้งออกมาแล้ว บอกเลยว่าสบายแห่องพี่น้องเอยมันแบบสบายมันตัดออกมาเองหรอกอันนี้เป็นเม็ดตอนนี้เห็ดไอร้อยเกตเม็ดรังในร้อยสิบสามร้อยสิบสี่รอยสิบห้า ออกมาแบบนี้ตื๊ดนั่นนี่นี่ก็ดีครับโอ้กดเทเลยนี่่มนี่นาราศารมภากิจสตันยูทูบเบอร์ Youtuber Ha? Ah? Youtuber Ilung Po? YouTube. Uh, Youtuber Yesen Siapa? Ilung Po? Paket setan. Aneh What? Orang nara harap salam Hei Amerika Amerika aja sih. Jogji? Nih. Cái <laughs> này anh oh, đi Ô, khoảng ngày này khá là... Cảm ơn cậu Xin, Youtuber rồi, nè, bẻm nè, lùi đi xuôi nè, nè, nè mấy con thầy đó, nè, bị ออมาแล้วมาแล้วจ้าโอ,โอ้โอ้สีมือวะ ちょっと